สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่าน อัปเดตล่าสุด คลังเล็งแจกเงินช่วยเกษตรกรหลังละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จำนวน เก้า ล้านครัวเรือน โดยไม่ต้องลงทะเบียนค่ะ ได้ทั้งชาวนา ชาวสวน ชาวไร่ ประมง ปศุสัตว์ โดยจะเร่งสรุปหลักเกณฑ์วิธีการช่วยเหลือ ขั้นตอนการจ่ายเงินช่วยเหลือ ก่อนที่จะเสนอครม.เห็นชอบโดยเร็วต่อไปค่ะ
ก่อนที่จะไปรับฟังฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปออกใหม่กันนะคะ เมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองห้าหกสาม นายอุตตมะ สาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยถึงมาตรการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร ในวันที่ สิบ เมษายน สองห้าหกสาม โดยจะหารือกับผู้บริหารธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธกสเพื่อจะหาข้อสรุปมาตรการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรต่อไปค่ะ ด้านนายอภิรมย์สุขประเสริฐ ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ ธกส กล่าวว่า ได้หารือถึงเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ในวันที่ เก้า เมษายนที่ผ่านมา ยังไม่ได้ข้อสรุป เนื่องจากต้องไปทำรายละเอียดเพิ่มเติม ในประเด็นที่สำคัญ สาม เรื่องคือ หนึ่ง จะให้ความช่วยเหลือเป็นครัวเรือน และให้จำนวนกี่ครัวเรือน สอง ให้ความช่วยเหลือครัวเรือนจำนวนเท่าใดต่อครัวเรือน สาม วิธีการจ่ายเงินจะจ่ายกี่ครั้งหรือจ่ายครั้งเดียว โดยต้องคำนึงถึงงบประมาณ หนึ่ง ล้านบาท ให้อยู่ในส่วนของวงเงินช่วยเหลือเยียวยา หกแสนล้านบาท ทั้งดูแลด้านสาธารณสุข ด้านอาชีพอิสระ และด้านอาชีพเกษตรกรค่ะ
และมีรายละเอียดต้องเข้าไปดูเพิ่มเติมว่ากลุ่มเกษตรกรที่ได้รับจะต้องไม่ซ้ำซ้อนกับอาชีพอิสระที่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ผ่านการลงทะเบียนเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันหรือไม่ เพราะหลักการกระทรวงการคลังไม่ต้องการให้มาตรการช่วยเหลือซ้ำซ้อนกัน เพราะต้องการกระจายช่วยเหลือไปถึงจำนวนคนให้มากที่สุดค่ะ
สำหรับกลุ่มเกษตรกรที่จะได้รับเงินช่วยเหลือจะครอบคลุมทั้งหมดทั้ง ชาวนา ชาวไร่ ชาวสวน ประมง และปศุสัตว์ ที่มีการลงทะเบียนไว้กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประมาณ เก้า ล้านครัวเรือนค่ะ โดยไม่จำเป็นต้องมาลงทะเบียนใหม่ เพราะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ขึ้นทะเบียนไว้หมดแล้วกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีส่วนเก็บตกบ้านนิดหน่อยเท่านั้นค่ะ ในวันที่ สิบ เมษายน สองห้าหกสาม จะสรุปมาตรการได้แน่นอน หากจ่ายครอบครัวละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เหมือนอาชีพอิสระ จำนวน เก้า ล้านครัวเรือน ก็จะใช้เงินไม่เกิน หนึ่งจุดสาม ล้านบาท โดยการจ่ายเงินผ่านบัญชีธกส ซึ่งเกษตรกรส่วนใหญ่เป็นลูกค้าที่มีบัญชีกับธนาคารทั้งหมด เหลืออีก สี่แสน ครัวเรือนที่ไม่มีบัญชี นายอภิรมย์ได้กล่าวไว้ค่ะ
และทางช่องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ